ทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับที่เข้ามากดติดตาม กด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้กับ ช่องของผมทั้งสองช่องช่องทางนะครับ คือทาง YouTube ช่อง Krunan Channel และทางแฟนเพจเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์กับผมก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ
ช่วงนี้โรงเรียนปิดนะครับนะนักเรียนไม่ได้ค่อยเข้ามาไม่ค่อยได้เข้ามาดูก็ไม่เป็นไรนะครับนะเมื่อนักเรียนสะดวกเมื่อไหร่ก็เข้ามาดูได้เมื่อนั้นนะครับนะเพราะคุณครูทำเตรียมไว้เยอะเลยนะครับในช่วงปิดเทอมนี้ หนังสือ Smile ป .สี่ ป .ห้า ป .หก นี่คุณครูทำไว้ จบเลยนะครับเนี่ยกำลังจะจบป .หก เลยนะของหนังสือป .หก จะจบแล้วนะครับนะ ถ้าสอนให้แต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้ายไปเลยนะครับ เข้าไปดูได้ใน playlist นะครับผม เรียงหมายเลขหน้าไว้เลย มาเรียนกันต่อหน้าที่ 47 ต่อครับ นั่นก็คือข้อคำสั่งข้อที่หกเขาบอกว่า read this leaflet leaflet นะครับ แปลว่าใบปลิวนะครับนะ this แปลว่านี้นะครับ อ่านใบปลิวนี้นะครับ and และให้ complete the text text แปลว่าบทความนะครับ below แปลว่าด้านล่างนะครับนะ complete ทำให้สมบูรณ์ นั่นก็คือนะครับเรามาแปลกันก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยไปตอบคำถาม After the twenty-fifth of February นะครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ Shopping will never be the same again การซื้อสินค้าการช้อปปิ้งนั้นจะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับนะ จะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ คือเขาพาดหัวให้น่าสนใจนะครับ ว่าต่อไปนี้การช้อปปิ้งจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ Our new shopping center เพราะว่าเราจะเปิด ศูนย์การค้าแห่งใหม่นะครับนะ ชื่อว่า Topland นะครับ Topland Shopping Center นะครับ is a fantastic ซึ่งเป็น ศูนย์การค้าที่วิเศษมากๆ Fun filled place to shop fill แปลว่าเติมแปลว่าเต็มนะครับนะ fun แปลว่าความสนุก place สถานที่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน to shop ในการที่จะไปช้อปปิ้งนะครับ เนี่ยเปรียบเรียนอย่างเงี้ยนะครับนะเรียนภาษาอังกฤษแปลไปทุกคำศัพท์เลยนะครับ We พวกเรานะครับ have มีนะครับ two hundred exciting shop มีร้านนะครับร้านแบบไหนครับ ร้านที่น่าตื่นเต้นนะครับจำนวนเท่าไหร่ครับจำนวน สองร้อย ร้านค้านะครับ and และ you คุณ can สามารถ buy ซื้อ everything ทุกสิ่งทุกอย่าง from จาก clothes เสื้อผ้า to cars นั่นก็หมายความว่ามีสากกระเบือยันเรือรบขายนั่นเองนะครับ ถ้าเทียบกับสุภาษิตไทย ก็คือคุณสามารถซื้อตั้งแต่เสื้อผ้ายันรถยนต์ได้เลยนะครับ Why not drop the children at our play area while you shop? ทำไมนะครับ drop แปลว่าทิ้งนะครับนะละเอาไว้นะครับ ทิ้งเอาไว้ เด็กๆนะครับ ทิ้งเอาไว้ที่ไหนครับที่ our play area ครับพื้นที่ที่ไว้สำหรับเด็กเล่นนะครับนะ while ในขณะที่ you shop ที่คุณไปช้อปปิ้งอยู่นะครับ ทิ้งให้เด็กๆเล่นอยู่ในพื้นที่นี้ได้เลย And when you get a little hungry from all that shopping และถ้าเกิดคุณเดินช้อปปิ้งนะครับจนกระทั่งว่าหิวนะครับนะ เดินช้อปปิ้งจนกระทั่งว่าหิวแล้วนะครับ Uh, we have fifteen fantastic restaurant and cafe to choose from. เราก็นำเสนอนะครับนะให้คุณสามารถเลือก ร้านภัตตาคารร้านค้ากระทั่งถึงคาเฟ่นะครับเขาเรียกคาเฟ่คาเฟ่ในที่นี้อาจจะเป็นร้านกาแฟอะไรอย่างนี้นะครับนะไม่ใช่ว่าพระรามเก้าคาเฟ่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับนะความหมายขออภัยนะครับที่เอ่ยชื่อขึ้นมา มีอ่าภัตตาคารนะครับและคาเฟ่ให้เลือกถึงสิบห้าแห่งนะครับนะ Topland Shopping Center นะครับ ชื่อห้างสรรพสินค้าแห่งใหม่นะครับ ชื่อว่า Topland Shopping Center นะครับ จะเปิดในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์นะครับนะนี่คือคำแปล ดังนั้นก็เราก็มาเติมข้อความลงไปนะครับนะในแบบฝึกหัดนี้นะครับ นั่นก็คือ Topland Shopping Center is going to is going to ตรงนี้ ต้องแปลว่าจะแล้วนะครับ เพราะตามมาด้วยคำกริยาก็คือ to open on twenty-fifth February จะเปิดในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ It is a fantastic มันเป็นห้างสินค้าที่ศูนย์สินค้าที่ วิเศษมากๆ Fun filled place to shop นะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานในการที่จะไปเลือกซื้อสินค้า There are two hundred exciting shops here. มีนะครับร้านค้าที่น่าตื่นเต้นถึง สองร้อย ร้านค้าที่นี่นะครับ here you can buy everything you want. คุณสามารถที่จะซื้อทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามที่คุณต้องการ While you are shopping ในขณะที่คุณกำลังช้อปปิ้งอยู่นั้น you can drop your children at the play area. คุณสามารถทิ้งเด็กหรือว่า ปล่อยให้เด็กนะครับมาวิ่งเล่นอยู่ที่พื้นที่สำหรับเด็กเล่นได้ When you get a little hungry จนกระทั่งว่าคุณช้อปปิ้งจนหิวแล้วนะครับนะ There are fifteen restaurants and cafe to choose from. ก็มีภัตตาคารให้คุณเลือกนะครับถึง สิบห้า ภัตตาคารนะครับนะ นี่คือคำแปล ข้อต่อไปนะครับผมก็บอกว่าให้ write a leaflet ให้เขียนใบปลิวนะครับ about เกี่ยวกับ a new sports center ศูนย์กีฬาแห่งใหม่นะครับ use โดยการใช้ the words คำศัพท์ต่อไปนี้ที่อยู่ in the books อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เติมลงไป ให้เขียนเรียงประโยคไปเลยนะครับนะ นั่นก็คือเขียนสั้นๆเป็นตัวอย่างให้ดังนี้นะครับ If you want to have fun doing exercise ถ้าเกิดว่าคุณต้องการนะครับที่จะมีความสนุกสนานในการออกกำลังกายนะครับ come to our new sports center เชิญมาที่ศูนย์การกีฬาแห่งใหม่ของเราได้เลยนะครับ There are four tennis courts นะครับ เรามีคอร์ตเล่นเทนนิสให้ท่านถึงสี่แห่งนะครับ สี่สนามนะครับนะ and two swimming pools แล้วก็มีสระว่ายน้ำให้ถึงสองสระ You can go you can do aerobics too คุณสามารถมาเล่นแอโรบิกได้ด้วยนะครับ And there is a restaurant and cafe for eating และก็มีภัตตาคารนะครับ มีร้านคาเฟ่ให้สำหรับท่านเพื่อรับประทานอาหารนะครับนะ นี่คือย่อๆนะครับ พร้อมกับคำแปลให้ด้วย และแล้วก็จบหน้า สี่สิบเจ็ด ครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,